สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกห้องนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องจินตนาการนะครับ โดยครูเสถียรเนี่ย จะมีภาพวาด จากจินตนาการของคนยุคก่อน นะครับคำว่าคนยุคก่อนนี่คือ น่าจะ 50-60 ปี หรืออาจจะ100 ปีที่แล้วนะครับ ภาพวาดนั้นเป็นภาพวาดจากจินตนาการ ที่เขาคิดถึงเรื่องของอนาคตว่าในอนาคตเนี่ยบ้านเมืองมันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ภาพวาดเหล่านั้นจินตนาการเหล่านั้นมีเรื่องใดบ้างที่เป็นจริงไปแล้ว มีเรื่องใดบ้างที่ กำลังจะเป็นจริง และมีเรื่องใดบ้างที่ยังห่างไกลจากความเป็นจริงอยู่ นะครับ เดี๋ยวเรารับชมกันเลย อันนี้ภาพที่1นะครับภาพที่1เป็นภาพที่ศิลปินท่านหนึ่งในปีคริสตศักราช 1930 เขาวาด จินตนาการถึงการสื่อสารในโลกอนาคต นะครับ 1930 ปีนี้ปี 2021 โอ้โห เกือบ100 ปีนะครับนักเรียน 90 ปีโดยประมาณ นะครับ ในภาพเป็น คนสองคนนั่ง ดื่มเครื่องดื่ม ชนิดหนึ่งพร้อมกับดูดบุหรี่ แล้วก็คุยโทรศัพท์แบบเห็นหน้า นะครับ ซึ่งเป็นการจินตนาการที่ บอกได้เลยว่า มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วแถมมันเกิดขึ้นแบบที่ล้ำกว่าที่เขาจินตนาการไว้อีก นะครับ ปัจจุบันนี้เราสามารถ คุยกันผ่านสมาร์ทโฟน นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทาง LINE ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นทาง Messenger ของ Facebook ไม่ว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชัน Skype หรือแอปพลิเคชันอื่นๆ นะครับ สามารถคุยกันและเห็นหน้ากันได้ นะครับ ก็ถือว่าภาพจินตนาการที่ศิลปินท่านนี้วาดไว้ เกิดขึ้นจริงแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไป นี่ภาพที่2เป็นการ ถูกวาดในปี 1900 นะครับ เป็นการจินตนาการถึงชีวิตมนุษย์ในปี 2000 ตอนนี้ปี 2021 นะครับ ผ่านมา เลยมา 21 ปีละ เขาจินตนาการถึงว่ามนุษย์สามารถเดินบนน้ำได้ นะครับ โดยการถีบ จากบอลลูนที่ผูกตัว นะครับ ถามว่าเป็นจริงไหม มันก็เป็นจริงนะ เป็นจริงในส่วนหนึ่งอย่างไอ้ตรงถีบๆเนี่ยคือมันลักษณะเป็นกิจกรรมมากกว่า แต่คนจะไม่ได้เดินลงไปเล่นในน้ำแล้วมีบอลลูนผูกอย่างนี้ แต่เป็นตามสถานที่ต่างๆ ที่สร้างเป็นกิจกรรมให้ นักท่องเที่ยวเข้าไปเล่นก็ยังพอมีนะในต่างประเทศนะครับ อันนี้ถ้าเป็นเมืองไทยก็อาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะแต่ถ้ามีสิ่งที่ใกล้เคียงกันเกิดขึ้นมีแน่นอนนะครับต่อไป 3 รถยนต์ไร้คนขับ อันนี้ถูกจินตนาการเมื่อ 60 ปีที่แล้ว นะครับปัจจุบันนี้มีไหมมีครับแล้วเมืองไทยมีไหมมีครับ รถยนต์รุ่นใหม่ๆของเมืองไทย ยกตัวอย่างยี่ห้อหนึ่งนะครับยี่ห้อ MG มี โหมดหนึ่ง ที่ให้รถขับเอง นะครับรถจะหมุนพวงมาลัยเองเลี้ยวเอง นะครับซึ่ง ก็ถือว่า สิ่งที่ ศิลปินท่านนี้จินตนาการ เป็นภาพออกมาเกิดขึ้นจริงแล้วนะในอนาคต น่าจะมี เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับรถมากขึ้น นะครับโดยเฉพาะ รถไฟฟ้า นะครับเดี๋ยวนักเรียนน่าจะได้ใช้กัน สัก 15-20 ปีน่าจะ ค่อนข้างจะ เต็มบ้านเมืองของเราได้นะครับ ต่อไป อันนี้ภาพที่4นะครับเป็นจินตนาการ ของศิลปิน ปี 1970 นะครับเป็นปีคริสตศักราชนะครับ ก็เป็นเครื่องบินท่องเที่ยวเป็นลักษณะเหมือนเรือสำราญแต่เป็นเรือสำราญที่เป็นเรือบิน นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มี นะครับที่มีจะเป็นเรือที่อยู่ในน้ำเป็นเรือสำราญ นะครับส่วนใหญ่เราใช้เครื่องบินเพื่อโดยสารแต่ยังไม่ได้ใช้เครื่องบินเพื่อเป็นเรือสำราญ บินแต่ในอนาคตดูแล้วใกล้เคียงกับคำว่าเกิดขึ้นแน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับว่า ทาง ผู้ประกอบการเจ้าไหนจะเล่นเรื่องนี้ก่อน นะครับ ใกล้เคียงครับภาพที่4ต่อไป อันนี้ภาพที่5นะครับเป็นศิลปินในปี 1940 นะครับ เขาคิดว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการส่งอาหารแบบ Delivery นะครับซึ่งปัจจุบันนี้มีไหมคำตอบคือมีแล้วแถม ยังล้ำกว่าในภาพอีกนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้เรามี การใช้ แอปพลิเคชันในมือถือสั่งอาหาร นะครับแล้วในปัจจุบันเนี่ยซึ่งเป็นยุคโควิด ยังไม่หมดไปเนี่ย การสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันทางมือถือโดยการให้มาส่งที่บ้านเลยเนี่ยได้รับการ ตอบสนองอย่างแพร่หลายไม่เฉพาะการสั่งส่งอาหารนะครับการสั่งอาหารยังรวมไปถึงการสั่งของการซื้อสินค้าต่างๆเปลี่ยนมาเป็นแบบ Delivery มากขึ้นนะครับดังนั้นภาพวาดที่5จินตนาการในเรื่องนี้ปัจจุบันนี้เป็นจริงแล้วครับ ต่อไป ภาพที่ 6 เป็นศิลปินชาวญี่ปุ่นนะครับในปี 1969 จินตนาการถึงห้องเรียนในอนาคตนะครับก็ท่านเรียนดูในภาพก็จะ เห็นเด็กแล้วก็จะมีเครื่องเครื่องหนึ่งอยู่ที่โต๊ะเด็กนักเรียน มันอารมณ์คล้ายเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับอารมณ์คล้ายเครื่องคอมพิวเตอร์แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์มันไม่ใช่ตรงนั้นครับ สิ่งที่เป็นไฮไลท์มันคือมันมีหุ่นยนต์ เอาไว้ทำโทษ นะครับนักเรียน คนที่ไม่ตั้งใจเรียนอันนี้ครับสิ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับปัจจุบันมีไหม ถ้าเปรียบเทียบว่ามีคอมพิวเตอร์1คนต่อ1เครื่องก็ต้องถามว่ามีไหมมีครับปัจจุบันนี้เราสามารถใช้คอมพิวเตอร์1คนต่อ1เครื่องได้ในโรงเรียนทั่วๆไป นะครับบางคนบอกก็ไม่เห็นแปลกตรงไหน จริงๆแล้วมัน คือสมัยครูเป็นเด็กอะ3คนต่อ1เครื่องครับนักเรียนแล้วคอมพิวเตอร์ก็ตัวใหญ่ๆอะ มันเพิ่งเข้ามาใหม่ ครูที่เขาสอนก็ครูจบเฉพาะทางยังไม่ค่อยมี ก็มาสอนเปิดเครื่องปิดเครื่องแค่นั้นแหละไม่รู้เลยว่าคอมพิวเตอร์มีประโยชน์อะไร นะครับแล้วนักเรียนที่ดูตั้งเท่าไหร่อ่ะ ปีนี้ปี 2020 ตั้งกี่สิบปีอ่ะเขาจินตนาการได้ไงว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นทั้งที่ตอนนั้นมันไม่มีวี่แววเลย นะครับ อ่ะต่อไป 7 ปี 1956 นะครับหลายสิบปีเหมือนกัน จินตนาการว่าโทรศัพท์ในอนาคตจะเป็นแบบนี้ นะครับ ซึ่งในปัจจุบันมันเป็นมากกว่านั้นอีกเพราะมันเป็นสมาร์ทโฟนในแบบทัชสกรีนที่นักเรียนใช้กันอยู่ในปัจจุบัน นะครับคือในโทรศัพท์ในบ้านเราเนี่ยรวมถึงในต่างประเทศเนี่ย ยุคสมัยเก่าๆเนี่ย เอาเมืองไทยแล้วกันมันจะเป็นโทรศัพท์ที่เขาเรียกว่ากระดูกหมา เครื่อง 30,000 ถึง 50,000 คนที่มีเงินเท่านั้นที่จะสามารถครอบครองโทรศัพท์ได้ พอยุคสมัยผ่านไป แบรนด์ที่มาตีตลาดโทรศัพท์แล้วทำให้ โทรศัพท์เริ่มราคาถูกลง คนทั่วๆไปสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ก็คือแบรนด์โนเกีย โดยใช้ชื่อรุ่นโทรศัพท์ที่ทำตลาดถล่มทลายเลย ก็คือโนเกีย 3310 นะครับนักเรียนลองไป search ดูว่ามันเป็นแบบไหนถ้าไม่รู้จัก นะครับ ทำตลาดถล่มทลาย นะครับครูเสถียรก็ได้ซื้อมา1เครื่องนะเปิดตัวประมาณ 10,000 นะครับโนเกียตอนนั้นแต่ครูเสถียรซื้อในราคา ประมาณ 6,000 บาทนะโดยประมาณนะครับโดยประมาณ คือไม่ใช่ว่าหาของถูกได้เราไม่ใช่ครูซื้อตอนมันตกรุ่นแล้ว นะครับก็เลยได้ราคาที่มันถูก นะครับแล้วโทรศัพท์ก็พัฒนามาเรื่อยจากโนเกีย 3310 ราคาหลายพัน เกือบหมื่น สิ่งที่ทำได้คือโทรเข้าโทรออกแล้วก็มีเกมงูให้เล่น ก็พัฒนามาเป็น มีแบรนด์เริ่มตีตื้นขึ้นมาอย่างเช่นแบรนด์โมโตโรล่าพัฒนาเป็นโทรศัพท์มือถือที่เป็นดีไซน์สวยงามมีฝาพับ นะครับแต่ก็การใช้งานก็เป็นโทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่สามารถพกพาได้ใส่กระเป๋ากางเกงได้คนทั่วไปก็เริ่มเข้ามามีส่วนร่วมในการจับจองเพราะราคาไม่สูง จนวันหนึ่งตลาดก็ไปไกลอีกนะครับคือมันเป็นเรื่องของจินตนาการจริงๆเพราะใครจะรู้ว่าวันหนึ่งโทรศัพท์เนี่ย นอกปกติแล้วโทรศัพท์ก็คือโทรเข้า โทรออกรับสายเข้า นักเรียนก็จะได้มันก็ทำได้เท่านี้แล้ววันหนึ่งก็มีแบรนด์แบรนด์หนึ่งทำโทรศัพท์โดยที่ไม่ต้องยกหู โดยที่ทำการเป็นแชท คุยกันพิมพ์คุยกันนะครับ แล้วคนก็นิยมมากเลยในช่วงนั้นด้วยการแลกพินกันแบรนด์แบรนด์นั้นชื่อว่า BB หรือที่เรารู้จักกันในนามชื่อเต็มว่า BlackBerry นะครับแลกพิมพ์กันแล้วก็พิมพ์กันนักเรียน BlackBerry เป็นยังไงนักเรียนลองนึกถึงโทรศัพท์ที่มันมีปุ่ม เยอะๆมีตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกอันนั้นแหละ BlackBerry นะครับตอนหลังก็มีโทรศัพท์ที่ทำออกมาลักษณะนั้นหลายรุ่นมาก นะครับอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นในก้าวที่ ทำให้คนสามารถคุยกัน โดยที่ไม่ต้องยกหูโทรศัพท์นะครับแล้วต่อมาก็พัฒนามาเรื่อยพัฒนามาเรื่อย การพัฒนาโทรศัพท์เนี่ยมักจะมาควบคู่กับ อินเทอร์เน็ต นะครับอินเทอร์เน็ตแต่ก่อนอินเทอร์เน็ตเนี่ย ต้องไปนั่งที่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่หรือไม่ก็ นั่งที่บ้านแล้วก็เอาสายแลนเสียบไม่มีแล้วครับอินเทอร์เน็ตไร้สาย โทรศัพท์ก็ไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ต ในการเชื่อมต่อได้นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ ได้ทุกอย่าง มันเป็นผลพวงมาจากจินตนาการที่มันเกิดขึ้น นะครับ อ่ะต่อ อันนี้เป็น รถไฟฟ้าแบบ สนามพลังงานแม่เหล็ก ในการเคลื่อนที่ปัจจุบันบ้านเราเมืองไทยต้องบอกว่าห่างไกล เพราะบ้านเราใช้รถไฟราง ต่างประเทศ มีโอกาสไหมที่จะเป็นไปตามจินตนาการตรงนี้ มีโอกาสครับมีโอกาสสูงหลายๆที่มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงแล้ว นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีรถไฟฟ้าที่ใช้พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า แต่ก็มีสิ่งที่เขากำลังพัฒนาที่มันเป็นอารมณ์เดียวกันใกล้ๆเคียงกันนั่นคือ การขนส่งที่เขาเรียกว่าไฮเปอร์ลูป นี่เดี๋ยวลองไปศึกษาดูนะครับไฮเปอร์ลูปก็เป็นการเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็ว นะครับ 9 โอลิมปิกปี 2020 นะเขาจินตนาการถึงโอลิมปิกปี 2020 ซึ่งจริงๆแล้ว ปี 2020 ไม่ได้จัดโอลิมปิกครับ ถูกเลื่อนมาจัดปี 2021 เนื่องจากสถานการณ์โควิด ในภาพเขาจินตนาการถึง คือเขาคิดว่า โอลิมปิกปี 2020 เนี่ยเราจะไปเล่นกัน นอกโลกอะ ไปเล่นกันที่อวกาศ นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้เรื่องนี้ยังถือว่าห่างไกล เพราะเรายังไม่สามารถไปอยู่นอกโลกได้อย่างเป็นปกติ เราได้แค่ทำการส่งมนุษย์จาก เป็นหน่วยงานขององค์กรนาซาขึ้นไปเพื่อสำรวจ แล้วก็ทดลองอยู่ในห้วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ ครูคิดว่า 50 ปี 100 ปีไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่า อันนี้ถือว่ายาก นะครับ ต่อไป อันนี้เป็นจินตนาการ ในชีวิตปี 2022 นะครับ เขาคิดว่าในปี 2022 มันก็คือปีหน้าน่ะ ในปี 2022 ทุกคนจะ มีชีวิตแบบในภาพ ก็คือมีรถเดินทางด้วยรถส่วนตัวเป็นลักษณะมอเตอร์ไซค์ที่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีสิ่งหนึ่งอ่ะเขาเรียกว่าอะไรไอ้ที่ครอบอยู่อ่ะ เหมือนประตูอ่ะนะเหมือนม่านบาเรียเหมือนประตูครอบอยู่แล้วก็เดินทางไปได้ทุกที่ ในระยะทางที่ไม่ไกลมาก นะครับแต่ในปัจจุบันนี้ เหลืออีก1 ปีคำตอบคือมีอย่างนี้ไหมมีไม่มีอย่างนี้แต่ไม่เป๊ะ ทุกคนสามารถมีมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวได้ทุกคนสามารถมียานพาหนะส่วนตัวได้แต่ไม่ใช่รูปลักษณ์แบบนี้เท่านั้นเองครับ ก็ถือว่าใกล้เคียง ต่อไป อันนี้เป็นภาพปกจากนิตยสาร Life Magazine ในปี 1914 จินตนาการถึงแฟชั่นในยุค 1950 ซึ่งบ่งบอกได้เลยว่าแฟชั่นนี้เกิดขึ้นแล้วแน่นอน ในปัจจุบันก็ยังมีเวลา หน่วยงานต่างๆจัดกิจกรรมในการแต่งตัวแฟนซี นะครับ โดยเฉพาะต่างประเทศก็จะมีการแต่งตัวลักษณะนี้เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นจริงแล้ว ภาพที่ 12 อันนี้เป็นภาพวาดของประเทศเนเธอร์แลนด์หรือหลายๆคนเรียกว่าฮอลแลนด์นะครับ ถูกวาดขึ้นในปี 1970 จินตนาการถึงสภาพ สถานที่ความเป็นอยู่ ซึ่งปัจจุบันเกิดขึ้นหรือเปล่า อันนี้ครูไม่แน่ใจนะ ไม่ทราบนะ เพราะว่าเราไม่ได้ติดตามเรื่องนี้ นะครับ ต้อง ลอง search ใน Google ดูว่าภาพนี้เป็นจริงไหม นะครับ หรือไม่ก็ในอนาคตก็ นักเรียนลองไปเที่ยวดู ว่ามันใกล้เคียงแบบนี้ไหม นะครับ 13 นะครับ ระบบนำทางการจินตนาการใน ของผู้คนในยุค 1950 นะครับ อันนี้เป็นจริงไหมสรุปแน่นอนชัดเจนเป็นจริงแล้ว แล้วเป็นได้ดีกว่าในภาพด้วย นะครับ เช่น Google Map อยู่ที่ไหน อยากไปไหน ไปได้ทุกที่ สะดวกสบาย รวดเร็ว นะครับ ถึงแม้บางทีจะหลงนิดนึง นะครับ เพราะว่าการดูแผนที่ ไม่ว่าจะ Google Map หรือแผนที่ออนไลน์ต่างๆ ก็ตามนักเรียนก็ต้องมีความรู้ ในเรื่องของถนนเส้นทางในระดับหนึ่ง นะครับ สมัยก่อนเนี่ยการเดินทางไม่มีแผนที่บอกนะ นักเรียนก็ต้องกางแผนที่อ่ะหมายถึงว่าไม่มีแผนที่ออนไลน์บอก ถ้าจะไปไหนต้องกางแผนที่ แล้วบางทีมันเดินทางนาน ครู Zatien เคยไป ปทุมธานี ออกจากบ้านเนี่ย8 โมงเนี่ย8 โมงเช้าออกจากพัทยา8 โมงเช้าถึงปทุมธานี5 ทุ่ม แต่ปัจจุบันนี้ถ้าเรียนเป็นรถส่วนตัวนักเรียนถึงปทุมธานีภายใน 2-3 ชั่วโมง แตกต่างกันมาก นะครับ ที่คุณเรียนไม่ถึง5 ทุ่มเพราะอะไรครับ 1หลง 2ไม่กล้าถามทาง แค่นั้นเอง <laughs> นะครับอ่ะต่อไป 14 เมืองแห่งอนาคตจากจินตนาการของศิลปินในปี 1908 นะครับ ก็เป็นเมืองที่รูปลักษณ์ มีการ เปลี่ยนแปลง มีการเชื่อมโยง เมือง ตึกต่างๆเข้าหากัน นะครับ ซึ่งอันนี้จะเกิดทางยุโรปนะครับในอนาคตนักเรียนลองไปดูว่ามันเป็นแบบนี้ไหม 15 เป็นกล้อง VR ของ NASA นะครับ ที่ถูกจินตนาการไว้ในปี 1989 นะครับ 16 นะครับ เป็น จินตนาการของศิลปินปี 1981 เขาคิดว่าในอนาคตชนบทก็จะแออัด นะครับ ก็ สำหรับครู Zatien เรื่องนี้ถ้าเป็นในเมืองไทยยังยากอยู่เพราะเมืองไทย ยังไงก็ตามที่ไหนมีงานที่นั่นมีคน นะครับแล้วมีไม่กี่แทบจะไม่มีจังหวัดใดเลยที่เจริญทั้งจังหวัด น้อยมากที่เจริญทั้งจังหวัด หนึ่งในจังหวัดที่เจริญทั้งจังหวัดก็คือชลบุรีที่เราอยู่เนี่ยแต่ถึงแม้ว่าจะเจริญทั้งจังหวัด ในเมืองชลของเราก็ยังมีที่ที่เป็นชนบทอยู่มากๆอยู่เหมือนกัน นะครับ ต่อไปภาพที่17นาซาเขาจินตนาการถึงชีวิตในอวกาศแห่งโลกอนาคต นะครับซึ่งมันไม่เป็นโดยใกล้นี้แน่นอนมัน50ปี100ปี200ปีมันต้องทำรุ่นสู่รุ่น ลูกสู่หลานนะครับหลานสู่เหลน ไปเรื่อยๆ นะครับ ถึงวันที่โลกมันอยู่ไม่ได้ นาซาก็เตรียมการไว้ว่าเราก็คงจะไปอยู่ที่อื่น ทำไมโลกมันอยู่ไม่ได้ก็เพราะอะไรในอนาคตเขาเชื่อกันว่า ทรัพยากรของโลกมันจะหมดไป จากการที่มนุษย์ของเราเนี่ยใช้มากเกินไป ทำให้ สิ่งแวดล้อม สภาพอากาศมันผิดเพี้ยน ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นอะไรผสมวุ่นวายปนเปไปหมด แล้ววันหนึ่งสภาพอากาศไม่เหมาะที่จะอยู่อาศัย นะครับนาซาก็เตรียมการไว้ ว่าวันนั้นถ้ามันเกิดขึ้นเราจะไปอยู่ที่ไหนกัน นะครับเขาก็จินตนาการว่าวันหนึ่งมันจะมีชีวิตในอวกาศแห่งโลกอนาคตเกิดขึ้น นะครับ 18 เมืองใต้ดินใช้หลบภัย อันนี้เขาเอามาเขาจินตนาการเป็นของเมือง แมนฮัตตันนะครับแต่ในปัจจุบันในพื้นที่เอเชียของเราก็มีลักษณะคล้ายๆกันอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็น ใต้ดินเหมือนกันใช้หลบภัยเหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นลักษณะเมือง เป็นที่หลบภัยของ อาทิเช่นสึนามิเป็นต้น นะครับ อันนี้19นะครับภาพ19เจมส์บอนด์เป็นดารานักแสดงชื่อดังระดับโลกนะครับระดับฮอลลีวูด ได้รับข้อความผ่านทางสมาร์ทวอทช์ของเขาในภาพยนตร์ The Spy Who Loved Me ในปี 1977 คือมันเป็นหนัง แล้วหนัง ก็ สื่อให้เห็นว่าเทคโนโลยีที่มันล้ำคือยังไง นะก็คือ นาฬิกาเนี่ยเป็นสมาร์ทวอทช์ ส่งข้อความผ่านนาฬิกาได้รับข้อความทางนาฬิกาได้ซึ่งปัจจุบันมันถึงหรือยังแบบนี้มันถึงแล้วครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ดึงออกมาแบบนี้ นะครับมันไม่ได้ดึงมาในอนาคตจะมีดึงแบบนี้ไหมแน่นอนครับในเมื่อมันถึงแล้วไอ้ดึงแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอกครับ นะครับอันนี้ ถือว่าเป็นไปแล้วนะครับ อ่ะสุดท้าย 20 ครับบ้านแห่งโลกอนาคต ถูกจินตนาการในปี 1957 แน่นอนครับ ปัจจุบันนี้มีบ้านแบบนี้เกิดขึ้นแล้ว ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวไกล ด้วยศักยภาพของสถาปนิกนะครับด้วยไอเดียต่างๆมากมาย ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีต่างๆ ดังนั้นในปัจจุบันถ้าเราลอง search ใน Google หรือ search ในที่ต่างๆ เราจะเห็นสภาพบ้านที่แปลกแตกต่างกันไปนะครับ ดังนั้นมันมีภาพบ้านที่มันแหวกแนวมากกว่านี้อีกเยอะนะครับ มันมีทั้งบ้านแห่งอนาคตแบบรูปร่างแปลกๆ มีทั้งบ้านสไตล์โมเดิร์นในปัจจุบัน มีทั้งบ้านสไตล์วินเทจแบบยุคเก่าๆ แฝงไปด้วยความคลาสสิกนะครับ ซึ่งภาพที่ 20 ถือว่าเป็นจริงแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มานะครับของคลิปในวันนี้ที่ครูเตียนำมาสอนนะครับ คลิปนี้เรียบเรียงโดยเว็บไซต์เพชรมายานะครับ ก็ขอบคุณเว็บไซต์นี้นะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆ ให้ครูได้นำข้อมูลเหล่านี้มาแชร์ให้นักเรียนได้เป็นความรู้ร่วมกันนะครับ ว่าจินตนาการเนี่ยมันสำคัญมากขนาดไหน แล้วจินตนาการเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงได้ อย่างเช่นวันนี้เราจินตนาการว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะเดินทางทุกคนอาจจะมีเครื่องบินส่วนตัวบางคนก็บอกโอ๊ยเป็นไปไม่ได้หรอกอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ประเทศจีนทำเป็นโดรนส่วนตัวนะครับ ใช้ GPS ตั้งขึ้นไปนั่งที่โดรนไม่ต้องขับ โดรนจะไปตาม GPS ที่ตั้งแล้วก็ไปส่ง มีแบบนี้แล้วครับ แต่ยังไม่ได้ใช้กันแพร่หลาย ดังนั้นอะไรก็ตามที่มันมาจากจินตนาการมันเกิดขึ้นได้แน่นอน โดยเฉพาะในยุคที่เทคโนโลยีรุดหน้าก้าวไกลรวดเร็วแบบในปัจจุบันนะครับ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ มีจินตนาการ และเอาจินตนาการนั้นไปปรับใช้ในชีวิต เพื่อที่จะสร้างชีวิตให้ตัวเองดีขึ้น และประสบความสำเร็จในอนาคต และที่สำคัญเมื่อประสบความสำเร็จแล้ว อย่าลืมผู้ที่มีพระคุณต่อตัวเราไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ มีโอกาสที่จะตอบแทนให้ตอบแทนนะครับ วันนี้ครูขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวไว้เจอกันชั่วโมงหน้าครับ สวัสดีครับ